คุณถูก สวัสดี 7,000 คนค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะคะ ลูกค้าขาถ้าการแชร์เป็นเรื่องยากหนึ่งก็จะเป็นเรื่องยากในการให้แนวทางเหมือนกันนะคะพอแค่กดแชร์ลูกค้ากดจิ้มปุ๊บง่ายมากๆเลยไลฟ์สดจบหนึ่งลบให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะแจกแนวทางรัฐบาลไทยของงวดหน้าเดี๋ยวหนึ่งจะฟันตัววิ่งรูดไว้ให้เลยงวดที่ผ่านมาเนี่ย หนึ่งฟัน2บนฟัน7ล่าง2ไม่มาบนอีกแล้วค่ะแต่7มาล่าง2ไม่มาบนอีกแล้วแต่7มาล่างเสียดายมากเลยอะเสียดาย2ตาม2มา2งวดแล้วงวดหน้า2ก็ไม่มาแน่นอน งวดหน้า2ไม่มาแน่ๆเลย นะคะ งวดหน้า งวดนี้ฟัน2บนฟัน7ล่างตรงตามตำแหน่งที่ต้องการ น่ารักเลิฟๆอ้าวแล้วมึงมาเปิดอย่างเดียวทำไมมึงไม่คนดูค่ะ งวดหน้า นะคะเอากำลังจะให้คนหายเฉย กำลังจะให้เลยคนหายเฉยเลยสวัสดี 11,000 10,900 คนดูนะคะ งวดหน้าตัวเลขที่หนึ่งชอบ ขอให้มันเต็ม 11,000 คนได้ไหม ร้อยมันเต็ม 11,000 คนได้ไหมเอาลดคนดูลดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ งวดหน้ามีตัวเลขที่หนึ่งชอบอยู่ตามนี้ งวดหน้านะคะหนึ่งชอบตัวนี้ งวดหน้าหนึ่งชอบตัวนี้จะเอาในนี้แหละค่ะ จะเอาเลขในนี้แหละมาเป็นตัวฟันเดี๋ยวหนึ่งจะทำอีกหนึ่งรอบเพื่อรอดูเพื่อดูว่า ตัวไหน ที่ จะจุดขอจากปีเสียได้ในรอบนี้นะคะ ตัวไหนที่จะจุดขอจากปีเสียได้ในรอบนี้แต่ที่ทำมาขึ้น4ตัวนี้ค่ะ ที่ทำมาก็คือขึ้น4ตัวนี้ ไม่ชัดไม่เห็นแน่เลยเพราะต้องกลับกล้องเนาะ มองไม่รู้เรื่องใช่ไหม มองไม่รู้เรื่องใช่ไหม
มองไม่รู้เรื่องค่ะต้องกลับ
งวดหน้าออกวันอะไรอะงวดหน้าออกวันอะไร
เดี๋ยวเช็คให้ค่ะ
งวดหน้าหวยออกวันอะไรอะ ขอบคุณแนวทางขอบยินดีด้วยนะคะ
น่าจะออกวันอังคาร
งวดหน้าเนี่ยหนึ่งเดี๋ยวใครรอดูอ่ะหนึ่งจะให้จนจบนะคะแต่ว่าถ้ารอดูได้ก็รอดูถ้ารอดูไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะงวดหน้าหนึ่งจะเอา4ตัวเนี้ยมาวินแต่มีตัวที่หนึ่งชอบตัวหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่งจะให้ดูสักครู่ สักครู่ คือเอาจริงๆอ่ะหนึ่งก็พูดค่ะถึงแม้ว่าเลขอ่ะเลขหนึ่งจะแตก3ตัวจะเข้าตัวที่หนึ่งเน้นให้หนึ่งไม่รู้หรอกค่ะว่ามันจะมาเลขนี้อันนี้พูดเรื่องจริงเลยค่ะหนึ่งไม่รู้ว่ามันจะมาหนึ่งไม่ได้มีสูตรในการคำนวณหวยแบบตายตัวว่าเฮ้ยมันจะต้องมา อะไรเงี้ยอันนี้หนึ่งไม่รู้นะคะหนึ่งให้หนึ่งเลยตัวเลขที่ได้มาได้หนึ่งเลยได้มาจากเซนส์สองได้จากการจุดธูปขอพรจากองค์เทพที่หนึ่งนับถือเช่น ปีเสีย อะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ เลขที่หนึ่งจุดได้มาเลขอาจารย์ให้มาก็คือ276นะคะที่ไปจุดขออาจารย์มาที่ใต้ แล้ว หนึ่งอะ รู้สึกว่าหนึ่งอะไม่ค่อยชอบเลข6เพราะว่าปกติแล้วอะหนึ่งเน้นอะหนึ่งไม่เน้น76เลยนะคะงวดที่ผ่านมา ไม่มีเน้น76เลยเพราะว่าหนึ่งไม่ชอบค่ะ เพราะว่าหนึ่งไม่ชอบแต่หนึ่งมันเน้นที่79เพราะว่าหนึ่งชอบ9มาก หนึ่งชอบ79มากกว่า76ซึ่ง79อ่ะมันเป็นเลขตรงกันกับที่หนึ่งจุดขอปีเสียได้คือหนึ่งจุดขอปีเสียได้2749 2749ที่จุดขอปีเสียได้นะคะทีนี้หนึ่งก็เลยชอบ79ก็เลยเอามาเน้นให้นะคะส่วนเลข3ตัวที่จุดได้เมื่อคืนนี้ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ 20,000 กว่าคน จะเห็นนะคะว่า ได้จากการที่หนึ่งขอกับ องค์ปู่ คือขอเล่านิดนึงว่าในชีวิตที่เกิดมายังไม่เคยมีโอกาสได้บูชาพญานาคแต่โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกชอบแต่ไม่มีโอกาสได้บูชา ตอนท้องน้องสกายเคยเดินทางไปเนาะปาเนาะ เคยเดินทางไปที่คำชะโนดวังน้ำเขียวที่โคราช เคยไปกราบครั้งหนึ่งแต่ครั้งนั้นไปจุดขอก็ไม่ได้นะคะทีเนี้ย เมื่อคือแล้วหนึ่งอะไปหาอาจารย์ที่ใต้ขออนุญาตเล่าก่อนไปหาอาจารย์ที่ใต้เสร็จปุ๊บหนึ่งก็ไปที่บ้านอาจารย์บ้านอาจารย์ถ้าหนึ่งพูดคำนี้อาจจะรู้นะคะอาจจะรู้ว่าคือใครที่บ้านอาจารย์มีรูปปั้นเป็นรูป พญานาคนะคะเป็นปู่อนันตนาคราชอยู่ข้างบนหนึ่งก็เลยถามว่าถ้าหนูอยากบูชาพญานาคหนูต้องบูชาแบบไหนอะถึงจะเหมาะกับหนูเขาก็ชี้ขึ้นไปบนหัวหนึ่งเลยว่านี่ไง อยู่บนหัวเนี่ยพ่อมึงเนี่ยอยู่บนหัวเนี่ยก็คือพูดคำนี้คือประมาณว่าเนี่ยคือประจำวันเกิดหนึ่งคือหนึ่งก็อ๋อนี่เหรอเขาเรียกว่าแบบ พญานาคปู่แบบนี่เหรอคือปู่อนันตนาคราชหนึ่งไม่เคยรู้ใช่ไหมหนึ่งก็เลยอ่ะหนึ่งลองบูชามาหนึ่งก็เลยบอกว่าเห็นกันแบบชัดเจน จะได้ไม่ต้องว่ามันไม่ครบค่ะแม่มันหายแม่ แม่นั้นมันหายแล้ว แม่คะมันไม่ครบค่ะซ้ายหายแม่ขวาหน่อยขวานิดแม่ขึ้นดีกว่าตัวแรกนะคะ ที่หนึ่งคิดว่าอันเนี้ย เป็นตัวเลขที่หนึ่งจะใช้ฟันในงวดนี้ ชอบแม่มากค่ะขอบคุณค่ะอันเนี้ยเป็นตัวเลขที่หนึ่งคิดว่าหนึ่งจะใช้ฟันในงวดนี้ แต่หนึ่งจะตัดออกไปให้มันเหลือเพียงแค่1ตัว เหลือแค่3ตัว หนึ่งจะตัดออกไปให้เหลือเพียงแค่3ตัว ซึ่งงวดนี้หนึ่งทำได้ตัวนี้มา แต่ถ้าลูกค้าถามว่า หนึ่งชอบอะไร หนึ่งชอบตัวนี้ค่ะ หนึ่งชอบตัวนี้ ชอบมาก ชอบ วิ่งรูดตัวนี้ ชอบวิ่งรูดตัวนี้มาก น่ารักดีไหมคะคุณค่ะงวดหน้าใส่สีอะไรลืมแหมถาก่อนค่ะถาก่อน ชอบตัวนี้มากโอนเงินแล้วโอเคค่ะอ่ะแคปหน้าจอค่ะงวดหน้าเอาไปก่อนหางเดียวเม็ดเดียว เอาไปก่อนใคร แคปเลยค่ะ เอาไปก่อนค่ะหางเดียว เอาไปก่อนใครเลยค่ะใครไม่รีบหนูรีบ หนูรีบเองก็ได้ใครไม่รีบหนูรีบเอง โซเดง กูยังไม่เรียกโซเดง ไปดูเวียดนามเยอะไปเวียดนามหมดแล้วหนู งวดหน้าหวยออกวันอะไรอาม
วันอังคารค่ะ
งวดหน้าหวยออกวันอังคารขอเป็นสี ส้มหรือสีน้ำตาล งวดหน้าขอเป็นสีส้มแล้วกันเนาะ
จ้ะ
งวดหน้าขอเป็นสีส้มแล้วกันนะคะ ขอเป็นสีน้ำตาลค่ะ
น้ำตาล
งวดหน้าขอเป็นสีน้ำตาล งวดหน้ากล่องสุ่มยังได้อยู่ค่ะพี่นิวดาวได้อยู่นะคะงวดหน้าขอเป็นสีน้ำตาลขอบคุณหวยลาวค่ะแม่ได้บัวล่างเลยยินดีด้วยนะคะคุณจุฑามาศนะคะ งวดหน้าขอเป็นสีน้ำตาลนะคะงวดหน้าเป็นตรีมสีน้ำตาล งวดหน้าเป็นตรีมสีน้ำตาลนะคะงวดหน้าเป็นธีมสีน้ำตาล งวดต่อไปหนึ่งขอไปก่อนเลยเม็ดเดียว เม็ดเดียวเลยเอาไปเม็ดเดียวเลย ที่เหลือรอก่อน